ตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่ากระเป๋า Hermes Birkin เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะคะแล้วก็ใครที่ได้ถือเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเขาช่างแบบไฮโซ VIP จังเลยนะคะเหมือนกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องแสดงสถานะไปแล้วในตอนนี้นะคะและอีกอย่างนึงก็คือราคา resale เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหว้าวมากเลยทีเดียวค่ะตอนนี้เนี่ยขายต่อกันได้แบบราคาเท่าบ้านหนึ่งหลังหรือบางทีอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำค่ะทุกคน กระเป๋า Hermes Birkin นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าที่สูงที่สุดในตลาดแฟชั่นทั้งหมดเลยค่ะหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนที่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะบางคนถึงก็บอกเลยว่าซื้อกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันสามารถคืนทุนได้นะคะได้กำไรมากกว่าการลงทุนกับทองหรือว่าหุ้นซะอีกค่ะและกระเป๋า Hermes Birkin นะคะใบที่ราคาแพงที่สุดค่ะก็คือใบนี้เลยค่ะ Hermes Himalaya Birkin Bag นะคะซึ่งราคา resale ตอนนี้เนี่ยมันพุ่งไปถึงสูงสุดอยู่ที่ 500,000 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าความลับที่ทำให้กระเป๋า Birkin เนี่ยมันราคาสูงลิบลิ่วขนาดนี้เนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากหญิงสาวคนหนึ่งค่ะที่เป็นที่มาทำให้เกิดชื่อกระเป๋า Birkin นี้นั่นเองคุณเจนเบอร์กินนะคะเขาเป็นนักแสดงสาวฝั่งอังกฤษค่ะแล้วก็เขาได้มีโอกาสนั่งเครื่องนะคะจากปารีสไปลอนดอนใช่ไหมคะแล้วในวันนั้นเนี่ยคุณเจนเนี่ยก็ได้ดันไปนั่งข้างๆกับผู้บริหารของ Hermes ในตอนนั้นค่ะก็คือคุณชอนลุยส์ดูมัสนั่นเองซึ่งในวันนั้นค่ะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าคุณเจนเนี่ยเป็นคนที่ชอบถือตะกร้าหวายมากๆเลยนะคะเวลาที่เธอเดินทางไปไหนเนี่ยเธอก็จะมีตะกร้าหวายของเธอ1ใบนะคะเพื่อเดินทางไปกับเธอด้วยวันนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเธอก็เอาตะกร้าหวายของเธอเนี่ยเดินทางขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะคะซึ่งพอจะเอาตะกร้าหวายเนี่ยเก็บเข้าไปในชั้นเก็บของนะคะที่เป็นเหมือนแบบช่องเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะค่ะทุกคนแต่ว่าเจ้าตะกร้าหวายเนี่ยมันนั้นแบบฝาเปิดนะคะหล่นตกลงมาแล้วทีนี้ก็ของกระจุยกระจายไปหมดเลยค่ะทำให้เธอเนี่ยต้องถึงกับ complain กับผู้โดยสารข้างๆเลยนะคะอารมณ์ว่าแบบเนี่ยเธอดูสิฉันไม่สามารถหากระเป๋าที่มันถูกใจฉันได้เลยนะเวลาที่ฉันเดินทางในช่วง weekend เนี่ยมันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้กระเป๋าที่ฉันถูกใจแล้วฉันก็ใช้งานได้จริงหลังจากนั้นค่ะผู้โดยสารที่นั่งข้างๆคุณเจนนะคะก็ได้แนะนำตัวว่าผมเนี่ยแหละเป็นผู้บริหารของ Hermes นะคะซึ่งเป็นบริษัทกระเป๋าในตอนนั้นหลังจากที่ทั้งสองนะคะเขาได้พูดคุยกันแล้วใช่ไหมคะแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ทำการสเก็ตภาพกันณตอนนั้นเลยค่ะคุณดูมัสนะคะเขาก็เลยได้ทำการแบบร่างแบบออกมานะคะกระเป๋าที่มันจะเหมาะกับคุณเจนนะคะก็คุยกันว่าแบบอยากได้กระเป๋าแบบไหนฉันจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงแล้วรู้ไหมคะว่าเจ้ากระดาษใบแรกที่ได้แบบถูกนำมาใช้ในการร่างแบบของกระเป๋า Birkin เนี่ยคือกระดาษอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ถุงที่ใช้แบบเป็นถุงสำหรับอาเจียนในเครื่องบินนะคะเอาถุงนั้นแหละมาพลิกด้านหลังนะคะแล้วก็วาดร่างแบบกระเป๋า Birkin ขึ้นมา1ปีต่อมานะคะคุณดูมัสเขาก็ได้เปิดตัวคุณเจนแล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋า Birkin Bag ด้วยค่ะ ซึ่งเจ้ากระเป๋า Birkin Bag นะคะเป็นกระเป๋าที่มีช่องกว้างขวางที่ใช้เทคนิคการตัดเย็บที่แสนซับซ้อนค่ะ แต่ว่าเหมาะกับการใช้เป็น everyday bag มากๆนะคะซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยจุของได้เยอะ แถมยังมีฝาปิดกระเป๋าแน่นหนานะคะไม่ว่าจะหกเขมรตีลังกาก็ไม่มีทางเปิดออกได้ง่ายๆค่ะ Hermes รังสรรค์กระเป๋าที่ฝรั่งเศสนะคะโดยใช้หนังส่วนที่ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังลูกวัวหรือ Exotic Leather นะคะ ซึ่งกระเป๋าทุกใบเนี่ยจะถูกตัดเย็บด้วยมือทั้งใบเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเจ้า Birkin Bag นะคะในตอนนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่มีมูลค่าสูงที่สุด แต่ว่าช่วงที่เปิดตัวออกมาค่ะ ไม่ใช่ว่าเปิดตัวปุ๊บแล้วจะแบบบูมเลยได้รับความนิยมเลยทันทีเลยนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่ว่าในช่วงยุค 90 ค่ะ เป็นช่วงที่บูมที่สุดนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยเจ้ากระเป๋า Birkin Bag เนี่ยก็ได้กลายมาเป็น It Bag นะคะของแบรนด์ Hermes เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้า It Bag เนี่ยมันคือกระเป๋าที่อยู่ในกระแสเทรนที่แบบมาแรงมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสาวๆทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ และในช่วงยุค 90 นั่นเองค่ะทำให้กระเป๋ารุ่น Birkin นะคะบูมขึ้นมา แล้วก็กลายเป็น It Bag ของแบรนด์ Hermes ไปเรียบร้อยค่ะ และจนมาถึงตอนนี้ค่ะ เจ้า Hermes Birkin นะคะก็กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบอกสถานะความไฮโซของเหล่าสาวๆไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เฉพาะสาวๆนะ หนุ่มๆก็ยังถือได้ด้วยเพราะใบนี้เนี่ยเป็นยูนิเซ็กซ์ค่ะ และตามที่มดไปสืบเสาะมานะคะเซเลบที่เขามีกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายๆคนเลย แต่ว่าหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Victoria Beckham นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวคนนี้ค่ะเขามีอยู่ในกรุมากกว่า 100 ใบเลยทีเดียว แต่ว่านอกจากนี้ค่ะ เธอก็ยังไม่ใช่สาวที่ครอบครอง Hermes ได้เยอะที่สุดนะคะสำหรับสาวที่ครอบครอง Hermes ที่เป็น Birkin Collection นะคะที่มีเยอะที่สุดนะนั่นก็จะเป็นสาวสังคมไฮโซนะคะจากสิงคโปร์นั่นเอง เธอก็คือเจมี่ชัวค่ะ ซึ่งคุณเจมี่ชัวนะคะเขาได้ครอบครองเอาไว้มากกว่า 200 ใบเลยทีเดียว ใครที่มีข่าวมาอัปเดตกันว่าในตอนนี้เนี่ยใครที่เป็น Queen of Birkin นะคะเอาเฉพาะ Birkin นะใครที่เป็น Queen of Birkin จริงๆเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยที่ใต้คลิปนี้แล้วกันค่ะ แต่กระเป๋าใบนี้ค่ะถึงแม้ว่าเซเลบหลายท่านเนี่ยจะมีครอบครองเอาไว้หลายใบเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะซื้อหาได้ง่ายนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าคุณเดินเข้าไปในช็อปแล้วจะสามารถเป็นเจ้าของได้ โดยที่เมื่อก่อนเนี่ย Hermes เขาจะใช้ระบบของ waiting list นะคะ ก็คือลงชื่อเอาไว้พอถึงชื่อเนี่ยก็จะถูกเรียกให้มารับกระเป๋าได้รับ offer กันไป แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยระบบเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ก็มีเพียงแค่ หวังว่าคุณจะเป็นคนที่พิเศษเพียงพอเท่านั้นที่จะได้รับ offer นี้ หรือว่าอีกหนึ่งกรณีก็คือคุณใช้จ่ายมากพอนะคะที่จะเป็นคนพิเศษของ Hermes ที่จะได้รับ offer นี้นั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณได้รับ offer แล้วนะคะ อย่าเลือกสีอย่าเลือกไซส์ค่ะ เพราะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ทางแบรนด์ offer สีไหนมาไซส์ไหนมาหนังแบบไหนมานะคะรีบคว้าเอาไว้เลยค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ Hermes เขาก็ยังแบบจำกัดจำนวนการซื้อกระเป๋าต่อปีด้วยนะว่าเจ้า Birkin เนี่ยสามารถขายให้ลูกค้าหนึ่งท่านเนี่ย สามารถแบบจำหน่ายได้กี่ใบต่อปีนะคะ ซึ่งหลังๆมาเนี้ยแม้ว่าจะเป็นกระเป๋าธรรมดาที่ไม่ใช่ Birkin หรือว่ากระเป๋าที่เป็น rare item เนี่ยก็ได้มีการจำกัดแล้วเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ลูกค้าหนึ่งท่านอาจจะซื้อได้เพียง 3 ใบต่อปีนะคะ หรือว่า 5 ใบต่อปีก็ว่ากันไปนะคะทุกคน ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะช่วยรักษาในเรื่องของความพิเศษของกระเป๋าเอาไว้ แล้วมันก็ทำให้ราคาของตลาด resale เนี่ยทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นด้วยค่ะ แม้จะได้รับความนิยมสูงนะคะ เจ้ากระเป๋าใบนี้เนี่ยที่ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์แล้วก็ไม่ได้มีโลโก้โดดเด่นอะไร แต่ว่าจะเป็นที่รู้จักสำหรับคนที่เขารู้จักนั่นแหละค่ะสำหรับมดแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นเครื่องบอกอะไรสักอย่างหนึ่งว่าคุณเป็นคนพิเศษจริงๆนะคะถึงจะได้รับการ offer กระเป๋าใบนี้ค่ะ แต่ว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยจะทรงคุณค่าตลอดไปหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครบอกได้นะคะ มีเพียงแค่เวลาเท่านั้นแหละค่ะที่จะตอบได้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดว่ากระเป๋า Birkin เนี่ยเขาจะฮิตติดลมบนตลอดไปเลย หรือว่าเขาจะต้องมีขาลงแน่ๆในอนาคต คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณค่ะใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เรามาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันค่ะทุกคน แล้วถ้าคุณชอบนะคะ แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะมดจะมาอัปโหลดอัปเดตให้ฟังกันทุกๆ สัปดาห์เลยในทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลย แล้วหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันบันเทิงแล้วยังได้สาระเป็นประโยชน์กับคุณอีกเนี่ย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.